โอ้ยโย ถึงแล้ว มีใครถึงบ้านหรือยังพลอยเพิ่งถึงสะพานโอเค รอกันยาวเลยเออ มอเตอร์ไซค์ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่เลย ดึกดื่นเที่ยงคืนยังหลบประมาณสัก น่าจะประมาณสักสองทุ่มกว่านะคะเกือบสามทุ่มได้ เอ้ยมาแล้วมอเตอร์ไซค์มาแล้ว มารับคู่นี้ไปก่อนเนาะ เราทีหลังอืม เงียบเหงาวังเวง เงียบเหงาวังเวงในเวลาที่ยังไม่ดึกมากนะไปคะ ถึงแล้ว ยัง ถึงแล้ว แสงสว่างอยู่รำไร ถึงแล้ว จ้า